สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับวันนี้นะผมมาอยู่ที่คอกควายของพี่โยนะครับคอกควายงามบ้านลำพูนะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมวันนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาฝากแล้วนะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันทองทั้งสองตัวนะครับสิมาเปิดในมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวตรงไหนสิขอไปสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นนะครับว่าสิเปิดราคาไหนแน่เนี่ยผม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เอาของงามมาฝากพี่น้องอีกแล้วเนาะ
ครับผม
เนี่ยผมเป็นแม่พันธุ์ประกันทอง
ครับผม
ประกันทั้งสองตัวเลย
ประกันทั้งสองตัวครับ
ไอ้แม่พันธุ์ใหญ่ๆประกันทองเบิ้ม
แม่นครับ
นะผมเอาเดี๋ยวเอาสอบถามที่ตัว เอาแม่พันธุ์ตัวนี้ตั้งชื่อไว้พี่
ชื่อแม่วงครับ
แม่วง
ครับผม
แม่วงนี่เป็นเล่ากอ
เราก่อเครื่องงามลงบ่อลำพูนี่ครับ
ควายงามหนองบัวลำพูเฮานะครับผมเพิ่นได้รู้ตัวแล้วครับนี่
ลูกสามในท้องครับ
อันที่ว่าประกันไว้ท้องสามเนาะ
แม่นครับ
ท้องท้องแก่ไปครับ
ท้องได้เก้าเดือนกว่าแล้วครับ
สีใกล้คลอดแล้ว
แม่นครับ
น่าจะเดือนหน้าประมาณนี้เนาะ
ครับผมแม่น
ได้กินได้รุ่นน้องได้พองพอของฝูงครับบ่
ครับผม พอคุ้มฝูงนี่ครับ
พอคุ้มฝูงแต่ว่าเสื้อสายเพิ่นก็ดีอยู่
แม่นครับตัวใหญ่อยู่ครับ
ตัวใหญ่เนาะเพิ่นสูงไรได้ในแม่วงเนี่ย
ครับ แม่วงสูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ครับ
นะครับผมแต่ว่าเพิ่นได้ความที่
ความ
อ่าเป็นเจ้าเนื้อ
แม่นครับ
ความหนานะครับผมอ่างใหญ่อ่างลึกดี หลังหลังใหญ่หลังตรง
หลังดีครับ แม่นยาว
สวยงามอามาเบิ้งหน้าตาตารางก้อนหนาเขาเป็นเขาวงบ่ครับเขาวงเดือน
แม่นครับ แม่น
นะครับเลยเอื้อนแม่เขาวงแม่วง
แม่นครับ
หัวโหนกดี นะครับ เบิ้งเอานะครับนี่ อัตลักษณ์นะครับเบิ้งโอมะพร้าวสวยนะครับผม
แข้งขาบ่ต้องห่วง
จับจับให้พี่น้องมาในโอมะพร้าวนะครับเป็นแนนตึกๆเลยแหละคุณนะครับพี่น้องครับบ่แม่นยุ่ยๆนะครับนี่เนื้อล้วนๆนะครับผม
แข้งขาบ่ต้องห่วงครับเล็บนี่ม่นดีคักโพด
บ่ได้แต่งไว้หยังเนาะนี่เนาะนี่เบิ้งตีนเอาตีนใหญ่
บ่ครับ
นี่ครับถุงเท้าขาวข้ากำไลนะครับผมเล็บสวย นี่ครับอกเผานี่โอ้เนื้อเนื้อเลยเนื้อล้วนๆครับนี่ นี่ครับผมเบิ้งเอานะครับนี่ อ่าง นี่ครับโยดแล้วนะครับนี่สวยๆเลย นะครับกกหางบันท้ายหางลาม เนี่ยบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีครับประกันตำหนิครับ
นี่ครับเบิ้งเอาพี่น้องผิวพรรณสวยนะครับแม่นี่เบิ้งหลังนี่หงน้ำหงนะครับนี่นี่ครับหลังนี่โอ้ใหญ่ ขึ้นขี่ได้สบายเนาะหันมาทองเนาะ
แม่นครับ
<laughs>
มีอยู่ความ
อาจูงจูงย่างมาทั้งหมดเดี๋ยวผมจะให้น้องเบิ้งรอบๆกัน นะครับอ่าเบิ้งทางนี้กันอ่าเดี๋ยวออกออกแดดแน่หน่อยก็ได้ครับออกแดดแน่หน่อยก็ได้มันสิมืดพด เดี๋ยวมันสิในกล่องสิมืดอ่า มาเบิ้งใส่แดดกันนี่ครับเอาตรงมากลางแดดเลย อ่าเดี๋ยวเบิ้งฟังนี่กันนะครับผมเบิ้งอ่างเบิ้งหยังกัน นี่ครับท้ายใหญ่กกหางพุ่มหางนะครับนมนมก็คันแล้วนะครับผมนมคันแล้ว นะครับอันนี้ก็บวมบวมเช่งแล้ว
สะโพกเริ่มเริ่มยุบแล้วครับ
เริ่มยุบแล้วน้อยเนาะ
แม่นครับ
ใกล้สิใกล้จะได้กินน่องเต็มที่ละ นะครับผมแม่เขาวงนะครับสูงร้อยสามสิบห้าทองแก่ๆนี่สิเปิดราคาได้ครับนี่
เก้าหมื่นหกพันครับ
เก้าหมื่นหกพัน
ครับผม
ราคานี่กะต่อได้นะครับเนาะ
ต่อได้คือเอาครับ
นะครับราคานี่ต่อกันได้นะครับผม ก็ถือว่าเปิดราคานะครับได้รุ่นเลยนะครับผมได้รุ่นลูกพร้อมนะพร้อมแก่แล้วนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นก็สวยๆเลยครับนี่ ควายแบบนี้ที่ผมไปเห็นหลายตัวก็ถือว่าส่งลูกเองเห็นลูกเพิ่นเทียบครับ
เห็นครับลูกสองตัวครับพระเจ้า
ลูก สองตัวน้องพระเจ้าเพิ่นบ่แบ่งให้ปะ
บอครับ
คือเก่งเลย
แมน
ลูกนี่สูง
โตเย่ร้อยสี่สิบ
อืม
ตัวน้องร้อยสามสิบกว่าแล้วครับ
เอาก็ได้เป็นรุ่นลูกที่สามเนาะเพราะว่าผมเบิ่งควายที่ลักษณะแบบนี้มันจะให้ลูกเก่ง เอาไว้เก้าหมื่น
เก้าหมื่นหกพัน
หกพันต่อกันได้นะครับผมไปรุ่นลูกในท้อง
ต่อได้ ครับผม
นะครับท้องแก่แล้วนะครับบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามเก้าหกหนึ่งสองครับ
ครับ ของพี่โยนะครับบ้านลำพูนะครับอำเภอเมืองเปิดแม่พันธุ์ตัวแรกไว้นะครับแม่เขาวงแม่วงนะครับผมสูงร้อยสามสิบห้าท้องแก่นะครับผมเก้าหมื่นหกพันบาทต่อรองราคาได้ครับอาจูงเข้ามาครับผมจูงกับผมมา สวยๆเลยนะครับนี่ เอามาเบิ้งในโฮมกันนะครับผมเพราะว่าสีผิวเพิ่นนี่เป็นสีผิวที่สวย นะครับ เดี๋ยวไปผูกไว้เลยครับผม นี่ครับสวยๆนะครับตัวแรกนะครับแม่วงนะครับผม เก้าหมื่นหกพันครับประกันทองแก่ๆไว้นะครับผมสวยๆนะครับนี่ เนื้อล้วนๆนะครับนี่แข้งขาใหญ่ เอางามๆครับตัวนี้ครับงามๆเลยผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่พันธุ์นะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับผม นะครับเก้าหมื่นหกพันบาทก็ต่อกันได้นะครับเนาะ
แม่นครับ
ต่อได้ทุกตัว นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งฉีไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับที่ว่า แม่พันธุ์ประกันทองเบิ้มพันล้านตัวนี้นะผมยังไงให้กันเอาครับผมมาเบิ้งนะครับแม่พันธุ์ตัวต่อไปกันนะครับที่ว่าประกันทองเบิ้มพันล้านไว้นะครับมีซื้อป่ะเนี่ยพี่
แม่หงครับ
แม่หงแม่หงนี่เป็นเล่ากอ
เราบอกเพื่อนงานหนองบัวลำพูนี่
ควายงามหนองบัวลำพูเฮานะครับผม
ครับ
ไอความสูง
ร้อยสี่สิบครับ
ประกันไม่ได้เนาะ
กันเลยครับ
ประกันความสูงที่ร้อยสี่สิบ
แม่นครับ
นะครับผมเพิ่นได้ลูกยกโตแล้วครับนี่
ลูกซีได้ทองครับ
ก็คือทองเบิ่มเป็นทองที่สี่
แม่นครับ
นะครับผมจักเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนกลัวเหรอครับ
เจ็ดเดือนแล้วเนาะตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจเรียบร้อยครับ
อันตราซาวด์ร้อยไม่คลิปอันตราซาวด์ให้นะครับผมนี่ครับหลอดเบิ่มพันล้าน นะครับเจ็ดเดือนแล้วนะครับผมแม่หง นะครับควายงานหนองบัวลำพูเฮานะครับทองเบิ่มพันล้านได้เป็นรุ่นลูกทองเบิ่มพันล้านนะครับประกันความสูงที่ร้อยสี่สิบ
แม่นครับ
นะครับผมอันนี้ถือใบไว้นะครับผมสิให้พี่น้องเบิ้งอัตลักษณ์กัน นะเบิ้งอัตลักษณ์กันก้อนนะครับนะเขา ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนะครับอกเผานี่เป็นเด่นเลยครับอกเผาสวย
แม่นครับ
อกเผาสวยตีนใหญ่
เล็บดี
เล็บดีบุ้ยตำหนิเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
แม่นี่จะได้ความใหญ่นะครับผมสูงร้อยสี่สิบ นะเบิ่งเอาอ้างนี่อ้างอายุแล้วนะครับนี่ท้องไอ้แก่แล้วเจ็ดเดือนแล้วดีครับนี่
ครับเจ็ดเดือนกว่าๆครับ
กัดท้องแก่แล้วนะครับเนาะ เนี่ยผมเบิ่งเอานะครับนี่สวยงามนะครับสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ได้เป็นรุ่นลูกของเบิ้ม นะครับผมแม่พันธุ์กับโครงสร้างใหญ่ นะครับผมแข้งขาดี นี่ครับผมปั้นเขาจี้ใหญ่นะครับแข็งแรงครับสำหรับแม่พันธุ์ เนี่ยผมสวยงามนะครับ ผิวหนังสวยเนาะ
แม่นครับ
นะครับ เนื้อหนังนี่สวยเลยนะครับ หนังหนา นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับสำหรับแม่หงเฮา นะครับแม่หงสูงร้อยสี่สิบนะครับผมประกัน ทองเบิ่มพันล้านนะครับ
ครับผม
ได้เจ็ดเดือนนะครับประกันความสูงไว้ที่ร้อยสี่สิบพร้อม
ครับผม
สิเปิดราคาเลยครับนี่
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองประกันทองเบิ่มนะครับเนาะ ราคานี่กะต่อกันได้อีก
ต่อได้อีกครับ
ต่อกันได้อีกสำหรับราคานี่นะครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องอีกครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งเจ็ดสามเก้าหกหนึ่งสองครับ
ครับ ของพี่โยนะครับผมคอกควายงามนะครับบ้านลำพู นะครับผมหลังสนามอ่าฟุตบอลนะครับ เพิ่นเอามือนี่เอาแม่พันธุ์สองตัวมา ให้พี่น้องไปดูแลพาหน้าต่อนะครับผมนี่ครับแม่หงสูงร้อยสี่สิบ นะครับสวยๆนะครับใหญ่ๆนะครับสูงร้อยสี่สิบประกันความสูงให้พร้อม
แม่นครับ
ประกันท้องเบิ้ม นะครับผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกะต่อรองราคาได้ เอาผู้ใดสนใจตัวใดก็ลองโทรมาต่อรองพูดคุยกับพี่โยได้เลยนะครับผมมันนี้มีสองตัวนะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับกับมีแม่ แม่วงนะครับผมสูงร้อย
สาม
สามสิบห้านะครับ เจ้าเนื้อนะครับนี่เบิ้งคอพี่น้องครับเบิ้งแผงคอนี่พี่น้อง นี่ครับเจ้าเนื้อนะครับ ผมสวยงาม นะครับ เขาวงเดือนนะครับ หนังหนา นะครับ ตีนใหญ่ ท้องแก่ๆนะครับนี่ เก้าหมื่นหกพันนะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็แม่หงนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นก็ถือว่าราคานี่ก็ นะครับมือใหม่ก็ถือว่าเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาได้
ต่อยอดได้ครับ
ต่อยอดกันได้นะเพราะว่าก็ได้ไปรุ่นลูกแก่ๆเลย
แม่นครับ
นะครับผมอ่ะนี่ครับ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาโยนะครับสำหรับคอกนี่ติดตามมาเรื่อยก็ฝากไอ้คันพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศได้ติดต่อทางไหน
ติดต่อนี่นะครับทั้งเบอร์นี่แหละ
ตามไลน์บ่เพราะว่าบางทีมันโทรมาบ่ได้นะ
แม่นครับ ครับผมมันเบอร์เบอร์เป็นไล่ได้ครับผม
add ไลน์ตามเบอร์โทรเนาะ
แม่นครับ
ก็ติดต่อในไลน์นะครับผมเพราะว่า เอฟ ซี ผมอยู่ต่างประเทศหลายนะครับ
ครับ
เพิ่นก็อยากให้ขอไอ้ช่องทางติดต่อนะเพราะมันโทรมาบ่ได้ ก็ add add ไลน์ไปตามเบอร์เลยนะผมผู้ใดที่ว่าอยู่ต่างประเทศ นะครับมันนี้มีสองตัวนะพี่เนาะ
ครับ
เอาผู้ใดสนใจตัวใดก็ อ่าโทรมาต่อรองพูดคุยกับพี่โยได้เลยนะผมอ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะผมคันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องมาเบิ่งมารับชมกันยังเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ